คั่วหนูนาครับพี่น้อง นี่หนูนามาจากบ้านนอกครับ ตัวแห้งๆ ครับผม เอาคั่วน้ำมาเจาะว่าไงต่อไป ลูกค้าสั่งตัวนี้ตัวใหญ่ครับ 200 ใช้ 200 ครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ เบิดตัวเลยครับ รอชมเลยครับลูกค้า อ่อมหนูนาหรือว่าคั่วหนูนาครับ นี่ ใส่มีผักชีลาวแล้วก็หอมบั่วแล้วก็ใบแมงลัก นี่แหละครับ 200 เต็มกระทะแบบนี้เลยครับ อ่อมหนูหรือว่าคั่วหนูนี่แหละครับ น้ำก็ต้องหลาย แห้งๆ เอาเจาะเลยครับพี่น้อง สนใจมาได้เลยนะครับผม ครับ ตลาดสดห้วยขวางครับ หนูนาแท้ครับ หนูนามาแต่บ้านนอกครับ ขออนุญาตชิมก่อน แบบ
คั่วเว้ย
คั่วแห้งๆ อ่อมแห้ง อ่อมแห้ง
อ่อมแห้งว่ะ เออ นี่ละหอม หอมแก้ม
ปิดท้ายครับผม ข้าวคั่วครับ กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆ หน่อยกล้อง จัดๆ หน่อยครับผม นะครับผม มาได้เลยครับ หลังตลาดสดห้วยขวางนะครับ